สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกสหรัฐนะครับขนเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับมาเต็มตลอดกลางเลยนะครับก็น่าจะใช้งบประมาณทางการทหารไปไม่น้อยนะครับ แล้วยังมานะคาอยู่นะครับในทะเลอาระเบียนะทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็อ่าวเปอร์เซียนะครับอีกนานนับสัปดาห์นะครับนับเดือนทีเดียว กลับไปมือเปล่านะครับก็คงเสียหายแล้วก็เสียหน้านะครับ แต่หากนะครับนะบุมบามนะบุกโจมตีอิหร่านนะครับแล้วโดนสวนกลับนะยับเยินกว่าที่คาดการ ก็คงยิ่งเสียหายหนักกว่าเดิมนะครับพวกเขาจึงเรียกว่ารอนะครับการพูดคุยกับอิหร่านก่อนจะดำเนินการใดๆนะทางการทหาร ซึ่งรอบนี้นะครับไม่ใช่แค่ข้อตกลงนิวเคลียร์นะครับแต่พวกเขาหวังนะที่จะจำกัดเขี้ยวเล็บขีปนาวุธของอิหร่านอีกด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าอิหร่านเนี่ยน่าจะยอมพูดคุยเรื่องนิวเคลียร์เท่านั้นนะครับแต่จะไม่เหมารวมนะครับเขี้ยวเล็บนะบรรดาจรวดแล้วก็ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของพวกเขา อิสราเอลนะครับฝากสอดไส้สหรัฐมานะครับเจรจาครั้งนี้ด้วย ซึ่งส่วนตัวนะครับมองว่านิวเคลียร์นะครับมีโอกาสความเป็นไปได้นะครับที่จะพูดคุยตกลงกันได้แต่ว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ที่เป็นเขี้ยวเล็บอิหร่านนะครับนี่น่าจะยากนะครับและเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ทำให้ส่วนตัวนะครับเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่นะครับสหรัฐน่าจะสั่งโจมตีนะ ทำลายบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์อิหร่านแล้วก็ทำลายบรรดาโรงงานผลิตขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะของอิหร่าน ให้พังพินาศหายสูญไปเลยนะครับ แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังอย่างมากเลยก็คือว่าการขยายตัวบรรปลายนะครับของสงครามไปทั่วภูมิภาคตะวันออกกลางเพราะว่าอิหร่านเนี่ยไม่ง่ายเหมือนเวเนซุเอลานะครับ นั่นคือทำไมสหรัฐนะครับยังไม่กล้าโจมตีและอิหร่านก็ไม่กลัวสหรัฐด้วยนะครับมาอัปเดตข่าวกันนะครับ ข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าผู้บัญชาการบาสิตของอิหร่าน ยั่วยุทรัมป์ต่อไปขณะที่ บรรดาเรือรบนิวเคลียร์ของสหรัฐอยู่ใกล้ โดยผู้บัญชาการของอิหร่านนะครับล้อเลียนกองกำลังสหรัฐนะครับว่า สหรัฐนะครับได้ถูกทำให้พ่ายแพ้ในสงคราม สิบสอง วันนั้น ซึ่งเป็นการกล่าวอ้างนะครับที่น่าตกใจของอิหร่านทรัมป์นะครับได้ขอร้องอิหร่านนะสำหรับการหยุดยิงในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ใช่หรือไม่ โดยผู้บัญชาการบาสิตนะครับของอิหร่าน โกรามริชาโซเลมานีนะครับได้กล่าวว่าสหรัฐนะครับได้ถูกทำให้พ่ายแพ้ในสงคราม สิบสอง วันนั้น และได้เตือนอิสราเอลอาจสามารถนะต่อสู้รบ เพียงแค่ สิบ วันนะครับ สหรัฐเนี่ยแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้น ซึ่งความขัดแย้งนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยได้มองเห็นบรรดาการโจมตีต่างๆของอิสราเอลนะครับต่อ บรรดาที่ตั้งขีปนาวุธ นิวเคลียร์ของอิหร่าน การโต้ตอบเอาคืนนะครับโดยขีปนาวุธและโดรนของอิหร่าน และการโจมตีต่างๆนะครับของสหรัฐ อิหร่านนะครับได้ ให้ลำดับความสำคัญแรกนะครับต่อโครงสร้างพื้นฐานขีปนาวุธ โดย ได้เปิดเผยนะครับนะถึง ขีปนาวุธนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรลูกหนึ่งนะที่ได้ถูกขยายความพร้อมของ ไอ อาร์ จี ซี และได้เปลี่ยนแปลงนะครับหลักนิยมนะจากการป้องกันตั้งรับนี่นะครับไปเป็นการบุกนะฮะ โดยบาสิตนะครับภายใต้โซเลมานีได้ปราบปรามนะครับความไม่สงบเรียบร้อย ท่ามกลางปัญหาต่างๆทางเศรษฐกิจ ทำการตีกรอบนะครับบรรดาการประท้วงต่างๆนะครับว่าเป็น บรรดาการขยายตัว โดยการปลุกปั่นยุยงนะครับจากต่างชาติของสงครามนั้น ซึ่งการพูดคุยต่างๆของสหรัฐอิหร่านนะครับต่อเนื่องต่อไปในโอมานแต่อิหร่านปฏิเสธบรรดาข้อจำกัดต่อการ สะสมสมรรถนะ ขีปนาวุธนะครับแล้วก็ตัวแทนต่างๆท่าทีทางการทหารนะครับที่แข็งกร้าวของพวกเขานะครับยังคงทำให้ตะวันออกกลางนี้นะครับอยู่บนปากเหวนะครับ มันจากรายงานข่าวชิ้นนี้นะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าอิหร่านเนี่ยอ่านเกมสหรัฐออกอยู่นะครับและพวกเขากำลังใช้การต่อรองนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะถ้าสหรัฐนะครับมั่นใจนะเหมือนอย่างเวเนซุเอลานะครับพวกเขาบุกตั้งนานแล้วนะครับ แต่พอพวกเขายังไม่มั่นใจและเตรียมแผนการนะครับรวมถึงการซ้อมรบอยู่นะครับ ซึ่งอิหร่านมองว่าพวกเขายังมีอำนาจต่อรองอยู่จึงไม่ยอมเสียเปรียบสหรัฐ ง่ายๆนะครับ และพวกเขายังยืนกรานการที่จะเสริมสมรรถนะยูเรเนียมต่อไป และจะไม่คุยนะครับเรื่องบรรดาขีปนาวุธแล้วก็บรรดาพันธมิตรตัวแทนของพวกเขานะครับในตะวันออกกลาง เพื่อที่จะลดทอนอำนาจทางการทหารของตนเองลงนะครับ เพื่อสนองตอบความต้องการของสหรัฐอิสราเอล เพราะนั่นคือการยอมถอดเขี้ยวเล็บของพวกเขาออกซึ่งแน่นอนนะครับน่าจะพอเดาออกว่านะจุดจบจะเป็นอย่างไร เมื่อพวกเขาไม่มีเขี้ยวเล็บนะครับที่จะป้องกันตัวเองได้นะครับ ทำไมสหรัฐนะครับไม่กล้าแตะเกาหลีเหนือ แต่กล้าบุกรุกรานอิรักลิเบียเวเนซุเอลาเป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับ นะเงื่อนไขการจำกัด นะพวกบรรดาจรวดแล้วก็ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของ อิหร่านนะครับ จึงมองว่าไม่มีความเป็นไปได้เลยนะครับและเชื่อว่าในที่สุดจะเกิดปฏิบัติการทางการทหารของสหรัฐเข้าจัดการบรรดาโครงสร้าง พื้นฐาน นะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับการผลิต ของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของอิหร่านอย่างแน่นอนนะครับ ตามที่มีข่าวนะก่อนหน้านี้นะครับว่าทางข่าวกรองความมั่นคงระดับสูงของ อิสราเอลนะครับได้แบ่งปันนะที่ตั้งต่างๆนะครับ นะกับทางสหรัฐแล้วนะครับ แค่รอผลตกลงเจรจาเท่านั้นแหละครับ ซึ่งไม่น่าจะประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องขีปนาวุธนะครับต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ เพราะผมมองว่าเขาก็เลือกคุยก่อนนะเพื่อลดความเสียหายแต่ว่าการไปคุยเรื่องของการลดขีปนาวุธนะของอิหร่านก็เหมือนการไปถอดเขี้ยวเล็บเขาซึ่งอิหร่านก็พอมองเห็นนะครับว่าเขาไม่มีเขี้ยวเล็บเมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็โดนขย่ำแน่นอนนะครับ ถ้าเรานึกไม่ออกก็นึกถึงเรื่องเกาหลีเหนือ นะอิรักลิเบีย เวเนซุเอลานะครับว่าจุดจบเป็นอย่างไรซึ่งอิหร่านเขาก็รู้ดีนะครับติดตามดูกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ